ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทรอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษ ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้นะครับไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับ มาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีเมษนะครับจะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอังคารเราจะเรียกว่าตนุนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปี เวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านจะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าดาวพระอังคารที่เป็นตนุของเราไปสัมพันธ์ดีก็เฮงถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหาได้นะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพิจิกนะครับ เราจะเรียกว่าภพมรณะ ที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะอ่ะตนุคือตัวเราไปไหนตัวเราไปอยู่ในราศีเมถุนเราเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับชาวราศีนะครับเมษนะครับ คุณจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อการประสานงานอะไรที่มันเกี่ยวเรื่องของคนหมู่มากนะครับ เราจะทำได้ดี นะครับเราก็จะสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงกับพี่น้องท้องเดียวกันนะครับนะค่อนข้างจะมีความสนิทสนมนะครับกับคนใกล้ชิดมากนะครับ ช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมษก็เขาเรียกเป็นช่วงออกสังคมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใด มีดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะคำว่ามรณะไปสหชะความหมายก็คือว่าอาจจะนะครับเศร้าโศกเสียใจผิดหวังจากคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับ หรือคนใกล้ชิดหรือพี่น้องเดียวกันอาจจะเกิดเรื่องของสุขภาพไม่ดี หรือมีเรื่องให้ทุกข์หรือมีเรื่องที่ให้เราต้องช่วยเหลืออะไรต่างๆนะอันนี้ก็เป็นแบบ2มุมอะนะครับ ถ้าไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีจะดี ถ้าสัมพันธ์กาลกินีก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อท่านจะแนะนำว่ายังไงบ้าง นะครับ ได้ 4-1 นะครับนะโอเค ดาว4เนี่ยท่านเป็นดาวเจริญสหชะอยู่แล้วนะครับ ส่วนดาว1นะท่านเป็นดาว เจ้าเรือนปุตตะนะครับนะก็มา ระมัดระวังหน่อยเพื่อนใหม่นะครับนะคนที่จะเข้ามาใหม่หรือคนที่ รู้จักใหม่ยังไงก็ให้ดูดีๆนะครับ อย่าเพิ่งไปไว้ใจอย่าเชื่อใจอะไรมากเหตุผลเพราะว่า ดาวพระพุธเนี่ยส่วนหนึ่งท่านก็มาจากเจ้าเรือนในราศีกัน ซึ่งมาจากเจ้าเรือนอลินะครับ ที่แปลว่าอุปสรรคทีนี้ดาวหนึ่งเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะครับ ที่แปลว่าใหม่ๆ บางครั้งก็อาจจะเป็นลักษณะของลูกน้องก็ได้นะครับ หรือเพื่อนใหม่ก็ได้ หรือคนที่เพิ่งรู้จักก็ได้ นะครับอย่าไว้วางใจมากจนเกินไปเดี๋ยวมันจะอาจจะทำให้เราลำบากได้เหมือนกันแล้วยิ่งแบบว่า เกี่ยวกับในเรื่องของความรักครั้งแรกนะหรือแบบเกี่ยวเรื่องของกิ๊กเรื่องอะไรเงี้ยก็จะนำความปัญหาหรืออะไรประมาณนี้มาให้นะเพราะว่ามันเชื่อมโยงคำว่าปุตตะเนี่ย พอเชื่อมโยงคำว่าปุตตะเนี่ยมันแปลว่ามันสามารถมีปัญหาได้แล้ววันนี้เราอัดคลิปวันเสาร์เนาะ นะครับวันนี้เราอัดคลิปวันเสาร์ส่งผลให้ดาวพุธท่านเป็นกาลกินีไงมันก็เลยให้ระมัดระวังหน่อยเรื่องของคนอายุน้อยกว่าเพื่อนที่อายุน้อยกว่าหรือความรัก ครั้งใหม่ที่เข้ามาอะไรประมาณนี้นะถ้าพูดถึงเรื่อง ให้เราช่วยเหลืออะไรที่มันเกินพอดีก็ให้รู้แล้วว่ามันจะมีปัญหานะให้เราพิจารณาอย่างนั้นแล้วกันนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เนาะเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาอดีตจินตนาการปุตตะไปไหนปุตตะไปอยู่ในราศีกุมเนี่ย เราจะเรียกว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนของลาภะ นะเอาละมุมดีก่อนปุตตะก็แปลว่าการริเริ่มนะครับ ลาภะแปลว่าความโชคดีโอกาสลาภผลนะฮะสำหรับชาวราศีเมษก็จะมีในเรื่องของความโชคดีเกี่ยวเรื่องของการ เสี่ยงโชคก็มีนะครับแล้วก็มีความโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของโอกาสอะไรต่างๆนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ลักษณะของลูกหลานบุตรหลานนะครับแนะนำ โอกาสต่างๆเข้ามานะครับก็มีความโชคดีนั่นแหละก็ถือว่าโอเคแหละไม่ได้เสียหายอะไรถือว่าดีนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ90นะครับก็ ชาวราศีเมษหลายๆท่านนะครับก็จะมีลักษณะของความเชื่ออะไรต่างๆมูสายมูสายอะไรเงี้ย นะครับนะบางทีก็ไปขูดเลขขูดหวยบางคนก็ฝันบางคนก็อะไรประมาณนี้นะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษค่อนข้างจะดวงขึ้น นะครับนะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภมีอะไรนะดาวเก้าเนี่ยเป็นดาวศรัทธาดาวความเชื่อดาวเก้าเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพวกเทพต่างๆดาวมฤตยูก็จะเป็นลักษณะของ บรรพบุรุษนะครับหรือคนที่ นะครับอะไรอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามหมู่บ้านเงี้ย ตามท้องถิ่นตามจังหวัดอะไรประมาณนี้ก็จะช่วยเกี่ยวเรื่องของ โชคลาภเกี่ยวเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ลองดูแล้วกันนะครับนะคนส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับสายมูนั่นแหละนะ โอเคอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพุธกันนิดนึง ดาวพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิด นะครับในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าอุปสรรคนะครับหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจเนาะสหชะไปไหนสหชะเนี่ยไปอยู่ในราศีกุมดีอยู่แล้วนะครับนะตั้งแต่ วันที่5ถึง26เนี่ยนะเขาเรียกสหชาลาภะก็มีกัลยาณมิตรมีเพื่อนแนะนำ เกี่ยวเรื่องราวต่างๆเข้ามานะครับทำให้วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเรามันโอเคขึ้นได้รับการผลักดันสนับสนุนนะครับจากโซเชียลจากสังคมนะครับจากการค้าขายออนไลน์เลยดีหมดอะสำหรับชาวราศีเมษนะครับจะไลฟ์สดจะขายของจะอะไรเนี่ยดีหมดอะนะครับเพราะว่าสหชาลาภะเนี่ยแปลว่าสังคมให้คุณมากกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบังเอิญมีดาวพระพุธเป็นกาลกินีจรเนาะมันจะกลายว่าอริลาภะนะครับเพราะเพื่อนฝูงสังคมก็อาจจะนำความลำบากอึดอัดใจนะครับหรือมีภัยจากสังคมในลักษณะ ต่างๆก็อย่าไว้ใจคนมากเท่านั้นเองนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่องค์พ่อจะแนะนำอย่างไรนะครับได้ไพ่47เนาะนะส่วนใหญ่ก็จะเรื่องของงานนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่จะติดต่อกับเพื่อนกับอะไรจากสังคมก็เกี่ยวเรื่องงานนะครับแล้วคู่นี้เขาเรียกเป็นคู่สมพลคือการร่วมมือกันนะก็สามารถร่วมมือกันได้หมดอ่ะจะเป็นจะมิตรภาพนะครับหรือจะเป็นคนที่ มีผลประโยชน์กันในลักษณะจ็อบในระยะเวลาหนึ่งร่วมมือกันระยะเวลาหนึ่งได้หมดไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเพราะว่าดาวพุธมาจากเจ้าเรือนสหชาอยู่แล้วอันนี้ถือว่าดีนะครับดาวเสาร์เนี่ยมาจากมังกรมาจากเจ้าเรือนการงานเขาเรียกว่ากัมมะ นะครับก็ไปอยู่ในภพดีเรือนดีก็สามารถร่วมมือเกี่ยวเรื่องงานกับเพื่อนกับฝูงกับอะไรเงี้ยได้นะครับแต่แค่เช็คลักษณะของคนที่มาร่วมงานด้วยว่าเขา มี ความสามารถด้านไหนเก่งด้านไหนถนัดเรื่องไหนก็ใช้งานไปตามนั้นนะก็จะดีก็จะเฮงก็จะปังนั่นเองนะครับอ่ะ นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดหนึ่งนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูเนี่ยถือเป็นเรือนที่ดี เราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับที่แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับที่แปลว่านะครับคนคอยช่วยเหลือนั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับ วินาศก็แปลว่าลับๆนะครับซ่อนเร้นนะครับปิดบังไม่เปิดเผยนะวินาศเนาะนะครับอ่ะสุภะไปไหน สุภะเนี่ยไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับเราจะเรียกว่านะครับ สุภะไปกระดุมพระนะครับมีคนช่วยเหลือนะครับนะในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับช่วยได้ทุกอย่างนะเขาเรียกว่าสุภะไปกระดุมพระมีคนคอยช่วยเหลือมากๆนะครับแต่มากเรื่องอะไรก็อยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนแหละ ว่ามีดาวอะไรตั้งรับแต่แน่นอนครับคำว่าสุภะกระดุมพระความรู้ความสามารถศักยภาพทำนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเงินตาความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับนะในราศีมีนนะครับไปเอาภพวินาศวินาศกระดุมพระก็มีเกณฑ์นั่นแหละที่เราจะเสียเงิน นะครับไปในลักษณะต่างๆเนาะเสียเงินไปกับการศึกษาเสียเงินไปกับการซื้อประกัน สุขภาพนะครับเสียเงินไปกับการทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเข้าคอร์สต่างๆเรียนต่างๆอันนี้ก็ดีนะในมุมดีเนาะแต่ถ้าในมุมเสียเนี่ยถ้าสัมพันธ์การกินีแปลว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับไปค้ำประกันให้คนอื่นไปออกหน้าแทนคนอื่นนะครับนะไป support แทนคนอื่นเนี่ยอันนี้จะทำให้เรามีปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับไพ่องค์พ่อจะเสริมยังไงนะครับได้ไพ่มรุตยูนะครับก็นะครับสวดมนต์ไหว้พระหน่อยนะครับเพราะว่ามันบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเรื่องของสิ่งที่มัน ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับนะก็มีโอกาสนะครับก็ เขาเรียกเกิดเหตุไหมครับอย่างเงี้ยมฤตยูเนี่ยถ้าเกี่ยวเรื่องเงินก็มีเกณฑ์ที่จะเงินหายนะครับถ้าไปช่วยเหลือคนก็ไปช่วยเหลือคนผิดนะครับอะไรประมาณนี้เลยถูกหลอกหรืออะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังไว้ นะครับจะช่วยเหลือใครจะอะไรยังไงนี่ต้องดูให้ดีนะมฤตยูแปลว่าภัยอาเพศนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับให้ระมัดระวังตัวทุกย่างก้าวจะไม่มีปัญหานั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง นะ ดาวพระศุกร์นะครับท่านเป็นดาวนะครับในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าคู่ค้า นะครับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับที่แปลว่าการเงินการทอง นะครับกระแสเงินสดนะก็การเงินไม่ค่อยดีนะฮะการเงินเนี่ยตกเรือนวินาศก็ เรื่องเงินเรื่องทองยังไงก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะมีเกณฑ์เสียเงินก้อนโตมีเกณฑ์เสียเงินอย่าง เสียเงินเยอะนะครับเหตุผลเพราะดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งดีเขาเรียกว่าตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่าสูงส่ง นะครับก็เรื่องเงินต้องระมัดระวังแล้วเรื่องคู่สัญญาเรื่องคู่ครองก็ต้องระมัดระวังอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เราเสียเงินได้ นะกระดุมพระเนี่ยไปอยู่ในเรือนของวินาศไอ้คำว่ากระดุมพระไอ้โทษทีไอ้คำว่าปัตตนิเนี่ยแปลว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศและไปเชื่อมโยงกับเรือนการเงินอย่างนี้ด้วยเนี่ยแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกคู่หลอกถูกคู่สัญญาหลอกถูกความรักบังตาเส้นผมบังภูเขาเห็นกงจักรเป็นดอกบัว นะและเสียเยอะด้วยไม่ได้เสียน้อยเนี่ยเสียเกี่ยวเรื่องของความรักเนี่ยเยอะนะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษหลายๆคนนะครับจะมัวเมารุ่มหลงเรื่องของความรักนะครับแล้วก็มักที่จะหลอกตัวเองเข้าข้างตัวเองนะครับว่าเขารักเราจริงเขาไม่ได้รักเราเงินเราหรอกเขาไม่ได้สนใจเงินเราหรอกเขารักเราเพราะนิสัยเราตัวเราเนี่ยหลอกตัวเองทั้งนั้นนะครับนะเหตุผลเพราะว่าดาวการเงินตกวินาศดาวคู่ครองตกวินาศนั่นเองหาความจริงใจช่วงนี้ไม่ได้คนโสดแนะนำให้อยู่เฉยๆก่อน นะครับนะคนโสดนะแนะนำให้อยู่เฉยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจอะไรยังไงกับใครนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องการเงินกับความรักยังไง นะครับ35นะครับก็ส่วนใหญ่ต้องใช้ความรู้ความสามารถนะครับต้องจิตใจต้องเข้มแข็ง นะครับดาว3คือดาวตัวเราเอง ดาว5เนี่ยก็คือดาวสุภะก็คือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจ นะครับเรียนรู้หลักความเป็นจริงนะครับเข้าใจความเป็นจริงนะครับเรื่องเงินเรื่องคู่ครองเนี่ย นะครับหมดไปลักษณะยังไงนะครับนะเพราะอย่าลืมว่าดาวอังคารก็มาจากเรือนมรณะดาวพฤหัสก็มาจากเจริญวินาศอีกมุมหนึ่งซึ่งถ้าเกิดสัมพันธ์การกินีขึ้นมามันจะกลายเป็นว่า นะครับบางครั้งเราอาจจะประมาทเลินเล่อนะครับในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็หลอกตัวเองนะดาว3กับ5เนี่ยเป็นดาวคู่สมพลเป็นการร่วมมือกัน นะนั่นหมายถึงว่าคุณต้องใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพคุณเนี่ยรอบด้านนะครับเพื่อทำให้คุณรอดพ้นจาก รักที่หลอกลวงนะครับเงินทองอะไรที่มันต้องเสียหายอะไรไปต่างๆเนี่ยต้องเข้มแข็งต้องเรียนรู้อ่ะต้องเรียนรู้ นะเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไปตามยถากรรมแล้วก็ไม่ได้อ่ะรู้สึกว่าจะเสียหายเยอะนะครับโดนหลอกเยอะไปหน่อยนะครับนะอ่ะระมัดระวังหน่อยละกันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาว นะครับ พระเสาร์กันนิดนึงนะ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเนาะเราจะเรียกว่าภพการงาน นะเราเรียกว่ากรรมะกรรมะก็แปลว่าการงานวิถีชีวิตการเดินชีวิตไปอยู่ในราศีกุมดีอยู่แล้วราศีกุมเนี่ยเป็นเรือนลาภผลประโยชน์รายได้สิ่งที่ปรารถนาอะไรประมาณนี้เนาะกรรมะลาภะก็ นะครับทำงานก็ได้ดั่งใจนะครับบางคนเรียนจบมาก็ทำงานโชคดีทำงานได้ตรงสายเรียนมาสายไหนได้ตามนั้นอะไรเงี้ยเวลากรรมะ นะครับอยู่ในเรือนของลาภะเนี่ยมันจะมีความโชคดีในลักษณะต่างๆในวิถีชีวิตโอกาสอะไรต่างๆเข้ามานะครับมีคนผลักดันช่วยเหลือ อะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคแหละนะครับถือว่าดียินดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ไพ่ หลวงพ่อจะแนะนำยังไง66นะก็นะครับส่วนใหญ่แล้วก็ดูนะครับ เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายได้แล้วกันนะครับตอนนี้คุณจะเนื้อหอมนิดนึงถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะแล้วยิ่งได้66ด้วยเนี่ยมันเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของการเงินแบบ สุดยอดแล้ว นะครับนั่นก็หมายถึงว่านะเราจะทำงานหรืออะไรไงก็เลือกคู่ partner ที่เขาให้ผลประโยชน์มากที่สุด หรือถ้าไม่เกี่ยวเรื่องผลประโยชน์ก็คือเราคัดกรองแล้วนะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการนะครับการเดินทางใกล้บ้าน อะไรประมาณนี้ลองดูนะครับด้วยความที่ดาวศุกร์ double ขนาดนี้เนี่ยนะครับเรามีโอกาสที่จะได้ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเรานะฮะตามศักยภาพอะไรของเราก็นั่นแหละนะครับนะถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับในไม่เกี่ยวกับงานทำของเราเองเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ย นะครับสามารถที่จะเลือกสิ่ง ดีๆที่สุดในชีวิตของเราได้ไม่ว่าเราจะคิดจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่มันมีโอกาสที่จะสำเร็จขอให้คุณมีความตั้งใจจริงนะครับคุณก็จะสามารถสำเร็จได้นะครับด้วยดาว double <laughs> double นะ66 double นี่ถือว่าเป็นเลขที่ดีมากๆนะครับสำหรับชาวนะครับราศีเมษนั่นเองนะครับเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่สัญญานั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับพระราหูกันนิดนึงนะครับ นะดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลนะครับนะหรือดาวผลประโยชน์นะ เนี่ยเขาเรียกว่าลาภะนะครับลาภะก็แปลว่าลาภผลผลประโยชน์นะครับโอกาสความโชคดีอะไรต่างๆแต่ว่าไปอยู่เรือนไม่ดีเขาเรียกไปอยู่ในเรือนของ วินาศนะครับที่แปลว่าความเสียหายเนี่ย นะลาภะวินาศก็แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ถูกคนเบียดเบียนถูกคนแย่งผลงาน นะครับเวลาเราจะทำอะไรยังไงเนี่ยมันต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับก็ที่แน่ๆเลยเนี่ยลาภผลถูกทำลายอะไรที่เราคิดว่ามันจะได้ มันก็มีเหตุให้เลื่อนมีเหตุทำให้ ผิดพลาดมีเหตุทำให้ผิดหวังอะไรประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ อย่างไรนะครับได้70นะครับนะก็ นะครับดาว7เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเราอยู่แล้วนะครับนะก็คือให้ระมัดระวังนั่นแหละนะถ้าระมัดระวังไม่มีปัญหา นะครับไอ้ที่กลัวเนี่ยกลัวศูนย์นะครับกลัวมฤตยูเนี่ยที่แปลว่าภัยอาเพศมันทำให้วิถีชีวิตเนี่ย มันเกิดการผันแปรอะไรก็คือประมาทนะครับนะการที่ราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลไปอยู่ในเรือนวินาศแสดงว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ที่เกิดมาจากการงาน นะเกิดมาจากลาภผลเกิดมาจาก การโลภก็ได้หรือว่าอยากได้เงินอยากได้ทองนะครับอยากได้งานจนมากเกินไปอะไรประมาณนี้จนทำให้เราประมาทในการใช้ชีวิตนะครับนะเขาเรียกว่าความโลภนำทางนั่นเองทำให้เรา เสียหายเพราะฉะนั้นเราต้องมาปรับที่พฤติกรรมเรามาปรับที่นิสัยเรามาปรับที่เนื้องานของเรา นะครับนะให้มันมีความ ละเอียดมากขึ้นไม่ประมาทนะครับทำอะไรก็ต้องมีหลักเหตุหลักผลมีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบอะไรให้มันสอดคล้องกับเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองอะไรประมาณนี้นะก็จะไม่มีปัญหาเพราะถ้าเกิดว่าคุณประมาทในการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็นะครับปัญหามันจะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับนะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับ นะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจที่จะเรียนนะครับไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผมมีเปิดสอนทุกวันนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตเก้าฮินดูทรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ